คือมันเป็นผลสำรวจหนึ่งที่ชี้เห็นนะครับว่าขณะนี้คนเสพข่าวคนสนใจข่าวเนี่ยนะครับดูเหมือนจะเกิดอาการเบื่อน้อยลงไม่อยากเสพข่าวแล้วก็มีช่องทางในการเสพข่าวแบบใหม่ๆเกิดขึ้นก็เป็นเรื่องแปลกนะฮะจึงอยากจะเอาเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังแต่ถามท่านผู้ชมก่อนนะครับว่า ถามท่านผู้ชมนะฮะว่า ท่านผู้ชม เบื่อในการติดตามข่าวสารทุกวันนี้ หรือไม่อ้าวถามแค่นี้แหละครับ เบื่อหรือไม่เบื่อ ท่านผู้ชมเบื่อในการติดตามรับฟังข่าวสาร ในประเทศไทยทุกวันนี้ เบื่อหรือไม่เบื่ออ้าวนะครับเบื่อหรือไม่เบื่อตอบแค่นี้พอนะครับเบื่อก็ตอบว่าเบื่อไม่เบื่อก็ตอบว่าไม่เบื่อส่งกันมานะครับเพราะมันจะเป็นคำถามที่เกี่ยวข้องกับเรื่องข่าวที่กำลังจะเล่าให้ฟังต่อไปนี้นะครับคำถามท่านผู้ชมถามว่าทุกวันนี้นะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนี่ยเบื่อในการจะติดตามเสพข่าวสารต่างๆในประเทศไทยนี่เบื่อหรือไม่เบื่อนะครับส่งกันเข้ามานะฮะแล้วผมจะดูครับว่าคุณจะตอบเหมือนกับข่าวที่ผมกำลังจะเล่าต่อไปนี้หรือเปล่านะครับเบื่อหรือไม่เบื่อเสพติดตามข่าวสารอยากรู้อยากเห็นข่าวที่อยู่ในประเทศไทยเบื่อหรือไม่เบื่อส่งกันเข้ามานะครับ รอยเตอร์ทำผลสำรวจออกมาแล้วทำให้เราเห็นนะครับว่าตอนนี้คนส่วนใหญ่ในโลกต้องใช้คำว่าคนส่วนใหญ่เลยนะครับ รู้สึกว่าจะมีความเบื่อแล้วก็ไม่อยากติดตามข่าวสารสำคัญในโลกใบนี้ซะแล้วล่ะครับ ฟังไปแล้วก็เป็นเรื่องที่แปลกนะครับทั้งๆที่หลายคนก็บอกว่าข้อมูลข่าวสารเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญแต่ว่าสถาบันการศึกษาสื่อมวลชนของสำนักข่าวรอยเตอร์เนี่ยนะครับหรือเรียกกันว่า RISJ เนี่ยเขาไปสำรวจพฤติกรรมของคนที่ติดตามรับฟัง ข่าวสารต่างๆไม่ว่าจะเป็นข่าวสารรูปแบบไหนก็แล้วแต่นะครับซึ่งเขาไม่ได้เจาะจงหรอกว่าเป็นข่าวเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมเทคโนโลยีการเมืองระหว่างประเทศหรือว่าข่าวในแต่ละประเทศท้องถิ่นเนี่ยนะครับไปสำรวจทั้งหมด 93,432 คนใน 46 ประเทศก็ไม่น้อยนะกลุ่มสำรวจเขาถือว่าใหญ่พอสมควรเนี่ยนะฮะเขาบอกงี้ครับว่าไปพบว่าคนจำนวนมากในผลสำรวจเนี่ย หลีกเลี่ยงที่จะติดตามรับฟังข่าวสารสำคัญซึ่งก็ได้แก่โรคโควิด-19 สงครามรัสเซียกับยูเครนแล้วก็วิกฤตค่าครองชีพ โอ้ฟังอย่างนี้แล้วงงเลยนะครับมันเกิดอะไรขึ้นครับในโลกใบนี้สำหรับตอนนี้คนไม่อยากจะติดตามคนไม่อยากจะเสพคนไม่อยากจะรับฟังข่าวสารสำคัญอย่างเช่น3ข่าวเนี่ยคือโควิด-19 สงคราม RussiaUkraine กับวิกฤตค่าครองชีพนะฮะเนี่ยถึงได้ถามท่านผู้ชมครับว่า ตอนนี้ท่านผู้ชมเป็นคนไทยแล้วก็ติดตามเนี่ยถามว่าท่านผู้ชมเนี่ยเบื่อไม่อยากฟังไม่อยากรับรู้ข่าวสารต่างๆที่อยู่ในประเทศไทยเบื่อหรือไม่เบื่ออ่ะส่งกันเข้ามานะครับหลายท่านก็บอกเบื่อช่องทีวี <laughs> ครับเบื่อบางข่าวค่ะนะครับขอบคุณในสาระข่าวสารครับผู้ดำเนินรายการขอตอบเลยเบื่อขอรับจากจังหวัดกระบี่แต่ว่าติดตามอยู่นะครับ ต่อมาครับเดี๋ยวก็ปรับตัวไม่ทันค่ะไม่นะคะเบื่อแต่ก็ต้องฟังค่ะ <laughs> นะครับนะอ่ะเพราะอะไรทราบไหมฮะคือผลสำรวจตรงนี้มันชี้ออกมาอย่างนี้แล้วเขายังพบว่า 38% เนี่ยนะครับมีพฤติกรรมบ่อยครั้งหรือบางทีก็บางครั้งด้วยซ้ำไปที่หลีกเลี่ยงการติดตามรับรู้ข่าวสาร ซึ่งปรากฏว่าไอ้สัดส่วน 38% เนี่ยนะมันเพิ่มขึ้นจากเดิม 29% ที่เคยสำรวจซึ่งมันถอยไปเมื่อปี 2017 เลยนะครับ นอกจากนี้นะครับ 36% ของผลสำรวจเนี่ยโดยเฉพาะในกลุ่มที่มีอายุ 35 ปีเนี่ยนะครับเขาบอกว่า ข่าวทำให้มีอารมณ์ตกต่ำลง <laughs> นะครับ 36% ทำให้ 36% นี่นะครับโดยเฉพาะกลุ่มที่มีอายุ 35 ปีเนี่ยพอฟังข่าวแล้วเนี่ยทำให้มีอารมณ์ตกต่ำลงเขาก็บอกงั้นนะฮะ แปลกดีเหมือนกันนะ <laughs> คำถามผมถึงอยากรู้ครับท่านผู้ชมครับที่ติดตามเราอย่างติดตามBTimesนี่ก็เป็นข่าวเหมือนกันเนี่ยนะฮะข่าวสารที่เอามาเล่ากันฟังเนี่ยนะครับถามหน่อยครับว่า ท่านผู้ชมเบื่อหรือไม่เบื่อในการติดตามข่าวสารต่างๆไม่ว่าจะเป็นข่าวอะไรก็แล้วแต่ในประเทศไทยเบื่อหรือไม่เบื่อฟังดีๆนะฮะผมพูดถึงข่าวนะ เราไม่ได้พูดถึงช่องทางนะครับนะฮะ เบื่อหรือไม่เบื่อในการติดตามข่าว อะไรก็แล้วแต่ในประเทศไทยที่เกิดขึ้นเบื่อหรือไม่เบื่อนะครับทีนี้เนี่ย ผลสำรวจที่เกิดขึ้นของ RISJ ของสำนักข่าวรอยเตอร์เนี่ยนะครับโดยสถาบันการศึกษาสื่อมวลชนของเขาเนี่ยเขาบอกว่าประเด็นความน่าเชื่อถือในข่าวนี้ก็ปรากฏว่ากลายเป็นประเด็นเหมือนกันนะฮะโดยเฉพาะในสหรัฐอเมริกาคนที่ตอบผลสำรวจนี้ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยบอกว่ามีความน่าเชื่อถือในตัวข่าวเนี่ยลดลงต่ำสุดเลย โอ้โหครับคือโดยเฉลี่ยแล้ว 42% มีความเชื่อถือในข่าวส่วนใหญ่แต่สัดส่วนตรงนี้มันลดลงเกือบครึ่งหนึ่งของประเทศที่ไปทำการสำรวจอยู่นะครับ นายรามัสคลายนิวสันนะครับซึ่งเป็นผู้อำนวยการสถาบันการศึกษาสื่อมวลชนของสำนักข่าวรอยเตอร์เนี่ยนะครับบอกว่าตอนนี้ คนจำนวนมากเนี่ยนะครับเขามีความรู้สึกทัศนคติหรือมีภาพกับสื่อเนี่ยขึ้นอยู่กับอิทธิพลหรือการครอบงำทางการเมืองนะครับแล้วก็มีจำนวนคนส่วนน้อยนะครับที่มีความเชื่อต่อองค์กรข่าวว่านำเสนอสิ่งที่ดีที่สุดต่อสังคมมากกว่าผลประโยชน์ทางธุรกิจนะครับโอ้ อันนี้เป็นสิ่งที่รอยเตอร์เขาทำผลสำรวจมานะครับนี่แสดงว่าตอนนี้พฤติกรรมในการเสพติดตามรับรู้ข่าวสารเนี่ยนะครับณขณะนี้มันดูเหมือนจะเปลี่ยนไป จริงหรือไม่แต่ตามผลสำรวจนี่ดูเหมือนว่าจะเปลี่ยนจริงๆนะครับถ้าผมจะพูดแบบภาษาสั้นๆเข้าใจเลยเนี่ยกลายเป็นว่าเดี๋ยวนี้คนเบื่อในการติดตามข่าวสารสำคัญเช่นข่าวสงครามรัสเซียข่าวโควิด-19 แล้วก็ข่าวเกี่ยวกับเรื่องของเงินเฟ้อค่าครองชีพอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ใน ผลสำรวจของรอยเตอร์ยังบอกอย่างนี้ครับว่าแต่ว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยนะฮะคนรุ่นใหม่เนี่ยติดตามรับฟังเสพข่าวสารเนี่ยผ่านแพลตฟอร์มแอปพลิเคชันออนไลน์เพิ่มขึ้นและยกตัวอย่างเลยครับคือแอป TikTok เขาบอกแอป TikTok เนี่ยนะครับ คนกลุ่มนี้ชอบมากเลยนะในแต่ละสัปดาห์เนี่ยมี 78% ของคนที่อยู่ในช่วง 18-24 ปีเนี่ยติดตามข่าวสารทางออนไลน์หรือโซเชียลมีเดียนะครับที่สำคัญในแต่ละสัปดาห์เนี่ยนะครับมี 40% ของคนในช่วงอายุ 18-24 ปีเนี่ยติดตามรับฟังข่าวสารผ่านแอป TikTok แล้วก็มี 15% เนี่ยนะครับที่เข้าไปฟังเรื่องข่าวในสื่อออนไลน์เนี่ยนะครับ ฟังเพราะว่าต้องการค้นหาข่าวและเอาไปพูดคุยนะเอาไปถกได้ แล้วก็มีการส่งต่อข้อมูลข่าวตรงนั้นที่เกิดขึ้น คือถ้าดูจากข่าวนี้ผลสำรวจนี้ตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยนะครับมันพอจะมองเห็นนะครับว่าตอนนี้การรับฟังติดตามข่าวสารของคนรุ่นใหม่เนี่ยจะไปที่สื่อออนไลน์เยอะ และจะเลือกแพลตฟอร์มออนไลน์ อย่างเช่น TikTok เนี่ยดูจะเป็นหลักๆเพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับแต่ว่าในเรื่องพฤติกรรมที่สรุปได้ตรงนี้ปรากฏว่าตอนนี้คนส่วนใหญ่เกิดอารมณ์เบื่อไม่อยากติดตามข่าวสำคัญ และดูเหมือนว่าความเชื่อถือในความเป็นข่าวเนี่ยก็จะลดน้อยถอยลงไปอีกด้วยนะครับโอ้อย่างนี้สื่อมวลชนทำงานเหนื่อยแล้วครับหรือว่าคนทำงานสื่อก็ยากลำบากเหมือนกันนะครับ